โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ
อืม
ปรับลดการให้บริการผู้ป่วยนอก
อืม
นะคะ เพื่อรับมือกับยอดผู้ติดเชื้อโอมิครอนที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะใช่ทางเฟซบุ๊กของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
อืมฮะ
ได้โพสต์แจ้งข่าวนะคะ ระบุค่ะ บอกว่าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ปรับลดการให้บริการผู้ป่วยนอกนะ เพื่อรับมือกับยอดผู้ติดเชื้อโอมิครอนที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสืบเนื่องจากที่เราทราบกันนี่แหละคุณนะคะว่าโควิด-19
อืมนะฮะ
สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยนะทวีความรุนแรงมากขึ้น เพื่อเป็นการลดความหนาแน่นและการแพร่กระจายเชื้อนะคะ
ครับ
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ จึงขอปรับนะ ลดการให้บริการผู้ป่วยนอก ทั้งระบบปกติ และคลินิกพิเศษนอกเวลาราชการค่ะ
อืมนะฮะ
ตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน
โอ้ก็ใกล้แล้วนะฮะใกล้แล้ว
65 นะรายละเอียดเป็นไงบ้างคุณ
ก็ลดการให้บริการผู้ป่วยนอกลดลงเนี่ย50%นะครับแล้วก็งดรับผู้ป่วยใหม่
ค่ะ
ผู้ป่วยที่ไม่มีนัดหมายเนี่ยและผู้ป่วยส่งต่อระหว่างโรงพยาบาลนะครับยกเว้นกรณีจำเป็นเร่งด่วนนะครับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็จะดำเนินการติดต่อประสานงานไปกับผู้ป่วยที่มีนัดทุกนัดนะครับ
ค่ะ
นัดทุกท่านนะครับเพื่อให้ได้บริการที่เหมาะสมนะครับผู้ป่วยฉุกเฉินสามารถเข้ารับบริการได้ที่ห้องฉุกเฉินครับ
นะคะผู้ป่วยฉุกเฉินสามารถเข้ารับบริการได้นะที่ห้องฉุกเฉินแล้วก็ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในทางโรงพยาบาลก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปด้วยนะคะนี่ก็เป็นประกาศของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
ใช่ครับ